รีวิวนะครับ เราเปิดใช้โหมด Adaptive Cruise Control ตอนนี้ตั้งความเร็วอยู่ที่ เท่าไหร่เอ่ย ห้าสิบ ว่าไง ไม่ปรับ กดเพิ่มความเร็วตรงนี้เลยนี่ สบายมากเวลารถติดนะครับ ไม่ มันก็จะเบรกให้ถึงจุดหยุดนิ่งเลยนะ ระบบของ Tank สามร้อย สบายไม่เมื่อย น้ำมัน ขับในเมืองนะ ตอนนี้อยู่เส้น เส้นอะไรอ่ะ ชัยพฤกษ์ กำลังจะไปพุทธมณฑล ไม่